อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ระบุนะคะว่าขบวนการนักศึกษาจะมีพลังต้องเป็นผู้นำทางปัญญาให้สังคมโดยเห็นว่านักศึกษาฝ่ายอนุรักษ์นิยมสัมพันธ์กับพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายก้าวหน้าใกล้ชิดนายปรีดีพนมยงค์ค่ะ นายประจักษ์ก้องกีรติอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวไว้ในการบรรยายพิเศษขบวนการนักศึกษาไทยจากอดีตถึงปัจจุบันที่คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตวังท่าพระเมื่อวานนี้ว่า ขบวนการนักศึกษาไทยเริ่มก่อตัวขึ้นหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เนื่องจากมีความพลิกผันและการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองระดับชาติรวมถึงการเปิดมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองหรือมทก.ทำให้มีนักศึกษาจำนวนมาก โดยกิจกรรมนักศึกษาช่วงนี้เชื่อมโยงกับการเมืองนอกรั้วมหาวิทยาลัยซึ่งมีอยู่2ขั้วความคิดคือนักศึกษาฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่สัมพันธ์กับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้น กับฝ่ายก้าวหน้าที่ใกล้ชิดกับนายปรีดีพนมยงค์ผู้นำคณะราษฎรสายพลเรือนและรัฐบุรุษอาวุโส
กลุ่มนักศึกษาที่หัวไปในทางสังคมนิยมเนี่ยนะครับไปในทางหัวก้าวหน้าเนี่ยก็จะผูกพันตัวเองกับนะครับ ขบวนการทางการเมืองของปรีดีพนมยงค์ และเสรีไทยตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนักศึกษาธรรมศาสตร์จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับอาสาสมัครไปช่วยขบวนการเสรีไทย สมัยนั้นก็คือว่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เขาจะเข้ามาช่วย พวกขบวนการนักศึกษาหาเสียงนะขบวนการนักศึกษาฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่สนับสนุนเขาแล้วก็มีการใช้ข้อกล่าวหาแบบนะครับกล่าวหานักศึกษาฝ่ายตรงกันข้าม ที่เป็นนักศึกษาหัวก้าวหน้าว่าเป็นคอมมิวนิสต์ มันก็เริ่มละการใช้ข้อกล่าวหาแบบนี้ตั้งแต่ยุคสมัยนั้น
ขบวนการนักศึกษาเฟื่องฟูที่สุดในยุค 14 ตุลา 2516 โดยมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ก่อตั้งเมื่อปี 2514 เป็นกำลังสำคัญจนสามารถโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการทหารสำเร็จซึ่งมีไม่กี่ประเทศในโลกที่ทำได้ซึ่งช่วงนี้ขบวนการนักศึกษามีการออกค่ายอาสาพัฒนาในชนบทและเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างคึกคักแต่ว่าก็ถูกทำลายโดยฝ่ายชนชั้นนำหลังปี 2519 ซึ่งยังไม่สามารถรื้อฟื้นขบวนการหรือกิจกรรมของนักศึกษาขึ้นมาได้อีกกระทั่งปัจจุบัน นายประจักษ์อธิบายว่าพลังของขบวนการนักศึกษาไม่ได้อยู่ที่จำนวนหรือสถานะทางสังคมแต่อยู่ที่บทบาทการเป็นผู้นำทางปัญญาในการสร้างวาทกรรมมาต่อต้านการครอบงำทางสังคมต่อสู้กับระบบอำนาจนิยมและการผลิตชุดความคิดที่สังคมยอมรับซึ่งนักศึกษาในปัจจุบันต้องหาบทบาทนี้ของตัวเองให้เจอจึงจะสามารถฟื้นฟูหรือสร้างขบวนการนักศึกษาให้เติบโตขึ้นมาได้
ผลิตวาทกรรมเนี่ยต่อต้านกับวาทกรรมกระแสหลักที่ครอบงำสังคมอยู่ตั้งคำถามที่มันท้าทายมากถอนรากถอนโคนนะครับหรือสร้างวาทกรรมใหม่ สู้กับระบบอำนาจและท้ายสุด ความสำเร็จของนักศึกษาอยู่ตรงนี้ก็คือก่อนที่นักศึกษาจะเคลื่อนขบวนไปบนท้องถนนตอน 14 ตุลาไปโค่นล้มระบอบถนอมประภาสเนี่ย นักศึกษาได้ทำลายความชอบธรรมของถนอมประภาสเนี่ยไปแล้วเป็นเวลาก่อนหน้านั้นหลายปี ผ่านการเคลื่อนไหวในทางวัฒนธรรม สิ่งพิมพ์นะครับในการ เผยแพร่ไอเดียของตัวเองออกไป นะครับณจุดที่เขาเคลื่อนขบวนออกไปบนท้องถนนเนี่ยตอนนั้นมันแค่ไปปิดฉากสิ่งที่เขาสร้างมาก่อนหน้านั้นเป็นเวลา 5-6 ปี
ทั้งนี้สิ่งที่ทำให้ขบวนการนักศึกษาเปลี่ยนแปลงไปมีหลายปัจจัยตามยุคสมัย อาทิระบบการศึกษาหรือปรัชญาการศึกษาแต่ละยุคสมัย ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคม รวมถึงยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนไหวและอุดมการณ์ทางการเมือง และการสร้างอัตลักษณ์ร่วม หรือการมองบทบาทหน้าที่ของปัญญาชนต่อสังคม ที่ต้องสอดคล้องกับยุคสมัยและชี้นำสังคมได้